อะไรยังไงคนนี้ของจริงเมื่อลิเวอร์พูลเลือกแล้วตัวแทนของฟานไดค์ซัมเมอร์นี้ค่าตัวนั้นสมเหตุสมผลนะ อะไรยังไงใครยากกว่ากันเมื่อเทียบคู่แข่ง 13 นัดลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลในครั้งนี้ ลิเวอร์พูลประกาศไม่ขึ้นราคาค่าตั๋วฤดูกาล 2025 อะไรไงกุนซือวิลล่าศาสตร์วัฒเด็ดก่อนที่จะปะทะกับลิเวอร์พูลในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้คนนี้ของจริงเมื่อลิเวอร์พูลเลือกตัวแทนของฟานไดค์เล็งที่จะเสริมทัพในซัมเมอร์นี้แถมค่าตัวนั้นสมเหตุสมผลกับฝีเท้าเป็นอย่างมากเมื่อการนี้ฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับและก็ทีมทอล์กสื่อฟุตบอลชื่อดังรายงานข่าวตรงกันบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจที่จะคว้าตัวดินทาวเซนกองหลังดาวรุ่งอนาคตไกลของฝั่งบอร์นมัธ ทีมร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ตามแผนในระยะยาวที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยแหล่งข่าวเองก็ระบุเลยนะว่าไม่ว่าฟานไดค์วัย 33 ปีจะตกลงต่อสัญญากับทางด้านของทีมหรือไม่นะตามนั้นลิเวอร์พูลก็มีแผนจะเสริมทัพตำแหน่งปราการหลังเพื่อจะต่อยอดสร้างความแข็งแกร่งในอนาคตโดยมีดีนฮาวเซนวัย 19 ปีเป็นเป้าหมายตามแผนของกุนซืออาร์เน่ สล็อตในครั้งนี้ โดยดินฮาวเซนนั้นมีค่าสัญญาจากบอร์นมัธอยู่ที่ประมาณ 50 ล้านปอนด์หรือประมาณนะฮะ 2,125 ล้านบาทซึ่งก็สมเหตุสมผลกับทางด้านของฝีเท้าและก็อายุการใช้งานเมื่อเทียบกับคนอื่นๆที่เคยเป็นข่าวเช่นบาสเกฮีจากทางด้านของฝั่งคริสตัลพาเลซในวัย 24 ปีและก็เมริโนจากนอตติงแฮมฟอเรสต์วัย 22 ปีที่ถูกตั้งค่าตัวเอาไว้อยู่ที่ประมาณ 70 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,975 ล้านบาทในครั้งนี้อย่างไรก็ตามนะครับผมทางด้านของลิเวอร์พูลต้องแย่งตัวดีนเฮาเซนกับแมนยูและก็เชลซีสองคู่แข่งร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่สนใจเช่นกันหลังแจ้งเกิดเต็มตัวในฤดูกาลแรกที่ย้ายมาจากทางด้านของฝั่งจูเวนตุสด้วยค่าตัวอยู่ที่ 12.6 ล้านปอนด์นะฮะหรือประมาณ 535.5 ล้านบาทสำหรับทางด้านของฝั่งดีนฮาวเซนนั้นลงเล่นในทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว 19 นัดช่วยให้บอร์นมัธเสียเพียงแค่ 29 ประตูเป็นรองเพียงแค่ลิเวอร์พูล 24 อาร์เซนอล 22 โดยเก็บนะฮะทางด้านของคลีนชีทไปทั้งหมด 5 คลีนชีททำได้ 2 ประตูในเกมพบกับสเปอร์และก็แมนยูในการช่วยให้บอร์นมัธบินสูงขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5 และมีลุ้นตีตั๋วไปโดยทั่วยุโรปในช่วงซีซั่นหน้าในครั้งนี้ หาได้ยังไงลิเวอร์พูลหนักกว่าอาร์เซนอลนิดหน่อยเทียบกับผลงานคู่แข่ง 13 นัดที่เหลืออยู่ของซีซั่นนี้ต้องเจอกับใครบ้างและแต่ละทีมนั้นมีค่าเฉลี่ยในการเก็บ คะแนนเวลาเล่นในบ้านหรือนอกบ้านมากน้อยแค่ไหนในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้อาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลนำทัพหงแดงฉีกหนีอาร์เน่ สล็อตอาร์เซนอลไปเป็น 7 แต้มแล้วเหมือนเดิม หลังเปิดตารางแอนฟิลด์เฉือนชนะวูฟตันวันเดอร์บูบิดไป 2-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก่อนจะต้องไปเยือนอาร์เซนอลวิลล่าในค่ำคืนวันพุธนี้ หลังลงเล่นไป 25 นัดลิเวอร์พูลเก็บได้ 60 แต้ม ส่วนอาร์เซนอลมีทั้งหมด 53 แต้ม ขณะที่นอตติงแฮมฟอเรสต์รั้งอันดับที่ 3 มีทั้งหมด 17 แต้ม ทำให้ดูแล้วน่าจะเหลือเพียงแค่หงแดงลิเวอร์พูลกับปืนใหญ่ในครั้งนี้เท่านั้นที่แย่งแชมป์กัน ทั้งนี้ลิเวอร์พูลและก็อาร์เซนอลเหลือ ลงเกมในลงเล่นอีกประมาณ 13 นัด และหากว่าเปรียบเทียบผลงานในการเก็บคะแนนของทีมคู่แข่ง เวลาที่เล่นในบ้านหรือว่าออกไปเยือนเป็นดังต่อไปนี้ เริ่มไปที่ลิเวอร์พูลนะผม 26 เกม คู่แข่งก็คือแอสตันวิลล่าค่าเฉลี่ยคะแนนของคู่แข่งเวลาลงเล่นในบ้านหรือนอกบ้าน 1.85 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 27 เกม นัดเยือน นิวคาสเซิล 28 เกม นัดเหย้าเซาแธมป์ตัน 29 เกม นัดเหย้า 30 เอเวอร์ตัน 30 เกม นัดเหย้า ฟูแล่มนัดเยือน 31 เกม เวสต์แฮมนัดเหย้า 32 เกม เลสเตอร์นัดเยือน 33 เกม สเปอร์นัดเหย้า 34 เกม เชลซีนัดเยือน 35 เกม อาร์เซนอลนะผมนัดเหย้านะฮะ 36 เกม ไบรตันนัดเยือน 37 เกม คริสตัลพาเลซนัดเหย้า 38 เกม โดยเฉลี่ยค่าได้คะแนนของทีมคู่แข่งอยู่ที่ประมาณ 1.41 เท่านั้น ส่วนอาร์เซนอลคู่แข่งนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ เกมที่ 16 นะฮะเจอกับเวสต์แฮมนัดเหย้า เกมที่ 17 นั้นเจอกับฟอเรสต์นัดเยือน เกมที่ 18 เจอกับแมนยูนัดเยือน เกมที่ 19 เจอกับเชลซีนัดเหย้า เกมที่ 30 เจอกับฟูแล่มนัดเหย้า เกมที่ 31 เจอกับทางด้านของเอเวอร์ตันนัดเยือน เกมที่ 32 เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนัดเหย้า เกม 33 เจอกับอิปสวิชทาวน์นัดเยือน เกม 34 เจอกับคริสตัลพาเลซนัดเหย้า เกมที่ 35 เจอกับทางด้านของบอร์นมัธนัดเหย้า เกมที่ 36 เจอกับทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลนัดเยือน เกม 37 เจอกับนิวคาสเซิลนัดเหย้า และเกมที่ 38 นะผมเจอกับทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันนัดเยือน โดยเฉลี่ยทางด้านของค่าได้คะแนนของทีมคู่แข่งอยู่ที่ประมาณ 1.38 ในขณะนี้ อะไรยังไงลิเวอร์พูลยืนยันว่าจะยังคงค่าธรรมเนียมและก็ราคาบัตรเข้าชมเกมในสนามแบบรายปีในฤดูกาลหน้าตามแผนที่แฟนบอลของตนเองต้องการ โดยบรรดาเดอะคอปได้มีการเขียนจดหมายถึงสโมสรเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ถึงการเตือนว่าการขึ้นราคาค่าตั๋วเข้าชมนั้นเป็นการฆ่าแฟนบอลท้องถิ่น หลังจากที่ฤดูกาลนี้มีการปรับราคาเพิ่มขึ้น 2% ซึ่งหลังจากนั้นสโมสรและก็แฟนบอลได้มีการประชุมกันหลายหน เพื่อจะเจรจา เรื่องของค่าตั๋วในฤดูกาลหน้า ล่าสุดลิเวอร์พูลได้ยืนยันแล้วว่าจะไม่มีการเพิ่มค่าตั๋วในฤดูกาล 2025 ในครั้งนี้อย่างแน่นอน นอกจากค่าตั๋วสำหรับผู้ใหญ่ที่ราคาเดิมแล้ว ค่าตั๋วสำหรับเด็กจะอยู่ที่ประมาณ 9 ปอนด์เป็นปีที่ 10 ติดต่อกัน และจะราคาเดียวกันกับตั๋วบัตรท้องถิ่นสำหรับผู้ที่พักอาศัยในเมืองลิเวอร์พูลที่เป็นราคานี้มาตั้งแต่ช่วงปี 2016 แล้ว ซึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้ถือเป็นก้าวการเป็นบวกนะฮะ และก็เป็นการรับรู้ความกังวลใจของแฟนบอลที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเข้าชมเกมการแข่งขันที่เพิ่มมากขึ้นในครั้งนี้ ทางนี้ทางด้านของทางฝั่งผู้บริหารแอนฟิลด์ยืนยันว่าการตัดสินใจดังกล่าวนั้น แม้จะมีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในต้นทุนการดำเนินการ แฟนบอลก็จะมีการหาบริการเกี่ยวกับการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงนโยบาย ในการซื้อตั๋วสำหรับฤดูกาลหน้า และฤดูกาลต่อไปในครั้งนี้ อะไรยังไงอูไนเอเมรี่กุนซือกับทางด้านของอาร์เซนวิลล่าออกมาเปิดใจ ก่อนที่จะปะทะกับทางด้านของลิเวอร์พูลในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันนี้ โดยการนี้อูไนเอเมรี่ผู้จัดการทีมสิงห์พยองอาร์เซนวิลล่ายอมรับว่าทั้งรู้สึกตื่นเต้น และก็ท้าทายกับการเปิดบ้านรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ในช่วงของค่ำคืนวันนี้ หวังจะงัดทุกแท็กติกที่เตรียมมาเพื่อที่จะคว้าผลการแข่งขันที่ดีในครั้งนี้ให้จงได้ โดยเอเมรี่เองก็ได้กล่าวบอกว่าเราเองรู้สึกตื่นเต้นกับการที่จะเผชิญหน้ากับพวกเขา ตอนนี้ลิเวอร์พูลคือทีมที่เรียกว่าดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก พวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดในยุโรปในครั้งนี้ และแน่นอนว่าพวกเขาเป็นคู่แข่งที่ยากมากๆเลยนะ ความท้าทายของเราก็คือ เราจะรับมือกับพวกเขาได้อย่างไร เราจะพยายามใช้ข้อมูลทั้งหมดที่เรามีในเกมนี้ เราต้องกำหนดแผนการเล่นของเราให้ชัดเจน เน้นที่โครงสร้างของเราทั้งในด้านแท็กติกและการร่วมมือกัน ฉะนั้นพยายามจะใช้ผู้เล่นที่มีทักษะ ของเราเองเพื่อจะสร้างความแตกต่างในสนามในการดวลกับพวกเขาในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ อาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยอมรับว่าโจโกเมสกองหลังสารพัดประโยชน์อาจจะเข้ารับการผ่าตัดที่แฮมสตริง และหากว่าเป็นเช่นนั้นจริงแข้งรายนี้น่าจะต้องพักยาวจนจบฤดูกาลเลยทีเดียว โดยการนี้โกเมสนะฮะนั้นพักไปนานแล้วตั้งแต่เกมสุดท้ายก่อนที่ปีใหม่ ก่อนจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งในเกม FA Cup กับทางด้านของพรีมัชเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยอย่างไรก็ตามนะผมงานนี้กองหลังชาวอังกฤษอยู่ในสนามได้เพียงแค่ 11 นาทีเท่านั้นที่มีอาการบาดเจ็บหนักในครั้งนี้ที่เจ็บแฮมสตริง กระทั่งเล่นต่อไม่ไหวต้องถูกเปลี่ยนตัวออกไป ล่าสุดทีมแพทย์ของทางฝั่งลิเวอร์พูลเองกำลังประเมินอาการบาดเจ็บอยู่ ว่าโจโกเมสเนี่ยจะเข้ารับการผ่าตัดเลยดีไหม เพื่อที่จะได้หายขาด แต่หากว่าเจ้าตัวเข้ารับการผ่าตัดในครั้งนี้จริง ก็หมายความว่าฤดูกาลนี้สำหรับเขาแล้วอาจจะต้องปิดฉากลงไปในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ โดยมันเป็นความเสียหายครั้งใหญ่สำหรับโจ และเราเองและเขาก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่อยู่กับทีม เขาทำงานอย่างหนักมากเพื่อจะกลับมา และเกมแรกเมื่อเขากลับมาหลังจากผ่านไป 2-3 นาที เราเห็นเขาวิ่งและตอนนี้เขาต้องพักหลายสัปดาห์กันอีกครั้ง สล็อตได้กล่าว นั่นเป็นเรื่องยากมากเลยนะสำหรับผู้เล่นในทุกช่วงของฤดูกาล แต่เราคาดหวังว่าเขาคนนี้จะกลับมาได้ในช่วงสุดท้ายของฤดูกาลในครั้งนี้ เขาคนนี้อาจจะเข้ารับการผ่าตัดก็ได้ แต่นั่นคือสิ่งที่เราเองต้องประเมินในครั้งนี้นั่นเองนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ได้มาฟังกันครับ